แล้วแล้วไปเลยเร็วลูกมาแล้ว
ปิดประตู
ไม่เอา เด็กๆ1 2 3เด็กๆบอกเร็วรักครูกิ๊กเร็วๆไปฉี่เอง รักครูกิ๊กเร็วๆขอเข้าชมหน่อย โอ้ยมันใช่ สายฟ้าจัดการจูบแล้วฟ้าจูบเลย
ฟ้าไม่อ้อนใครเลย
ฟ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเร็วๆครูกิ๊กจะพาเข้าไป ระวัง จูงครูกิ๊กเข้าไป
อ้าวแล้วแฟนน่ะ
โผล่หน้ามา
แล้วแฟนน่ะ
ใคร นี่ไงครูกิ๊กรักแต่คนอื่นไม่ได้นะป้าน้องครูกิ๊กเรียกหาครูกิ๊กเรียกหาเร็วมากอดหน่อย
แฟนน่ะ
ชูมาเด็กๆโผล่มา สวย
เอาหนึ่งสองสามคนไล่
เย้คุณดาเข้ามา คุณเข้ามา
I like flower.
I like flower พูดตามครูกิ๊กลูก I like flower
Oh no, flower.
เอิญเข้ามาเดี๋ยวให้พี่ถ่ายให้ลูกเอิญเข้ามาอยู่มุมนู้นหรอไปเร็ว
นี่ดูปากดูปากกูดูปากกู
1 2 3พูดตาม
ดูปากกู flower.
flower พูดใหม่ลูก flower น่ารักจริงๆเลยเดี๋ยวพูดเร็วน่ารักจริงๆเลย โอ้โหขอชมได้ไหมคะ ขอ
ครูกิ๊กสวยไหมคะ สวย เยี่ยมอยู่มาทั้งวันเลยลูก
ดา เด็กๆเด็กๆนั่งลงหาครูกิ๊กก่อนเร็วๆหันหน้าไปหาครูกิ๊กฟังก่อนว่าห้องนี้เรียนอะไรน้องสายฟ้ามาเร็ว
นั่งลงนั่งลง แล้วเด็กๆก็นอนเลยนะคะลูก
แล้วเราเด็กๆเร็วๆลูกหันหน้าไปหาครูกิ๊กก่อนครูกิ๊กจะบอกเร็ว
เร็วเร็ว อันเนี้ยชอบ
ๆไหน
แล้วก็นอน
น้องคะอย่านอน
แล้วก็นอน
เด็กๆใครนั่งกับครูกิ๊กครูกิ๊กมีอะไรให้ด้วยหันหน้าไป1 2 3สวัสดี
วันนี้เรามาพบกัน
วันนี้เรามา เก็บขาเก็บขา
เธอและ
ฉันพบกันสวัสดีอุ้ยสวยมากเลย
พบกันสัก โอดอกไม้แสนงา
อุ้ยโอดอกไม้แสนงามเร็ว
ม ปลีสีสันสดใส
ทำท่าเหมือนครูกิ๊กด้วย
มีเกสรข้างใน เอาไว้รอ
ชนาทิพย์
ทุ่งกระเจียวหน้าดู
น่ารักมากเลยเจ๊
เสื้ออยู่หลากหลายกิ่ง
กิ่งอะไรลูก
ราก
พูดตาม
ก้าน ใบ เจ้า น้อยได้น้อย วันนี้นะคะ ห้องของครูกิ๊กเนี่ยเรียน Project Approach เรื่องดอกไม้พูดตามครูดอกไม้
ดอกไม้
พาไปเที่ยวสวนดอกไม้กันใครอยากไปเที่ยว
อุ๊ยฟังก่อนฟังก่อน อุ๊ยใครตอบได้มีดอกอะไรบ้างวะ ฟ้าตอบได้เหรอ
รู้ป่ะเนี่ยถ้าตอบได้ต้องมีรางวัลด้วยดิ
อุ๊ยตายแล้ว
แต่รางวัลของครูวัน
อุ๊ย
นี้รางวัลของครูพิเศษด้วยนะ
ว้าว
ใครตอบได้จุ๊บหนึ่งที
สุการ์ดนั่งดีสุการ์ดนั่งใส่ฟ้าก่อน
ว้าวตอบเลยใครตอบได้จุ๊บหนึ่ง
ไปจุ๊บก่อนตอบไปจุ๊บก่อนตอบเลย
ตัวอย่าง
<laughs>
นั่งลงค่ะนั่งลง ชื่อของดอกไม้ตัวอย่างชื่อของดอกไม้หนึ่ง
เห็นเหรอ
สอง สามดอกอะไรคะ
ตอบครูกิ๊กลูก
ดอกเข็มค่ะ
ดีด้าหันหน้าไปดีด้าหันหน้าไป
สีเหลืองดอกอะไรคะ
น้องบี
ดอกดาวเรืองค่ะ สีชมพู
พูดตามครูกิ๊กลูกพูดตามน้องวิน
ดอกบานชื่น
มานั่งข้างคุณนุช
สีชมพู
ธนาทิพย์ขยับไปธนาทิพย์ขยับไปน้องขยับไปลูก
ดอก
for you มองครูกิ๊กแล้ว
มะลิ แต่ตอนนี้มะลิไม่มีดอกแล้วหมด ดอกปัชบา ชบาก็ถูกดึงดอกหัก คุณนายตื่นสาย ใครรู้จักดอกอะไรในชีวิตประจำวันบ้างคะดอกไม้ ดอกอะไรลูกดอกอะไรคะ ดอกเข็มดอกอะไรอีกคะ ดอกกุหลาบดอกอะไรอีกคะ ดอกอะไรที่ดอกใหญ่ๆ ดอกบัวดอกบัวดอกบัวดอกอะไรอีก ใครอยากปลูกต้นไม้กับบ้าง ใครอยากปลูกดอกไม้กับคุณ วางมือหกมาแล้ววางมือ
ใหญ่เหรอเราส่องใหม่สิลูกดอกทำไมมันใหญ่อะลูกเพราะมันเป็นอะไรแว่นอะไรลูก
วางมือค่ะทุกคนถอยหลังทุกคนถอยหลังค่ะเอาวางอุปกรณ์ลง
แว่นอะไรคะ แว่นขยายดูไปใกล้หน่อยอะดูดอกอื่นบ้างสิลูกดอกสีดอกเข็มสีแดงๆอยู่ไหนคะ
ไหม
ใหญ่ไหมดอกเข็มใหญ่ไหมลูกโอ้